มา มา ไหนน้องฟ้าเอาเอาเอา เอาหญ้าให้มันสิ มีป่ะ จับโยนจับโยนเลย โอ้โหมันแย่งกันใหญ่เลย กระจายกระจายด้วย มันเป็นกินทั้งขี้ดินเลยบ่ โอ้ตัวนี้น่ารักว่ะ ระวังมดกัดนะหนู อันนี้บรรยากาศตามท้องไร่ทุ่งนานะคะ ทุ่งไร่ ทุ่งไร่ทุ่งนา ยามเย็นนะฮะ นี่ที่นา ที่นานะคะ นาสารใต้ พ่อแม่ก็จะอยู่นานี้นะ ส่วนมากก็จะอยู่นานี้นะ ไม่ได้อยู่ ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ตั้งแต่โควิดมานี่อยู่แต่นานะ เมื่อก่อนก็อยู่บ้าน นาก็จะมาอยู่ช่วงทำนา มา เอามา อากาศเย็นดีนะกลาง มาสูมา เอา เบิ่งเพิ่นทำความสะอาดให้กัน
อันนั้นก็อันนี้คือกันวัดจอมเพชรกับพ่อ
เบิ่งเพิ่นทำความสะอาดให้กัน
จะสิว่ามันเต่งกันอันไหนจะพูดว่าว่ามันอันนี้ว่าแต่มันเต่งกันเจ็บโอ้ยมันมันมักหมุนกันแน่น่ะ
เจ้านายจะขึ้นไปหาพี่เมีย
ก่อนได้ยันเราจังหันจังเพศบ่ได้
ขนมแหนบ
เธอถามบ่ตาก็อีนางไก่ในตี้บ่เทื่อเขาสิมาสมบัติสมมาบ่ได้มันทันกัน
ไกลบางมือ
นี่
ไกลบางมือ ทางเนี้ย โซ่เบิ่ง
<laughs> อ้าวอ้าวโดนละ ยาวเอ้ย โอ้ยมันสิปากคูโอ้ย ไปละ <laughs> ดิปะตา กินแบบแดงก็ได้ดอกชอบจ่อย <laughs> ติ้งติ้ง
ปิดตู้ด้วยลูก
ตัวงามๆใช่ ติ้ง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  ติ้ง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  <laughs> ใส่กล้วยเขาคอกพี่น้องเอ้ย กลับกลับมาบ้าน กลับมาเลี้ยงควายเดี๋ยวพี่น้องเลี้ยงควายนะคะเลี้ยงควายเดี๋ยวพี่น้องหัวเราะเลย น้องฟ้า <laughs>